สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นทีแชนแนล ช่วงนี้มีเกมไหนน่าสนใจบ้างมาดูกันนะ
Hunt other people.
Yeah, and hunting season has just begun.
Mm-hmm.
Should we look?
Mm-hmm. Uh, Ryan?
We ain't playing games no more.
There's something
PEGI eighteen.
Friends and subjects, thank you all for coming. We're gathered here to celebrate the unification of Boston and Hartford. One new domain, strong, safe, and united in upholding the masquerade. Tonight, we rewrite the story of the Boston Camarilla. Tonight, we revolutionize our blood supply.
Vampire The Masquerade Swansong เป็นเกมที่พัฒนามาจากบอร์ดเกมในชื่อเดียวกันคือ Vampire The Masquarade ซึ่งวางขายตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่มีมานานแล้วในจักรวาลที่ชื่อว่า World of Darkness ในภาคนี้เราเป็นกลุ่มแวมไพร์ที่ซ่อนตัวในสังคมมนุษย์และสืบสวนคดีลึกลับ ผ่านตัวละครหลักทั้งสามคือกาเล็บ แวมไพร์ผู้มีความสามารถสะกดจิตและทักษะการต่อสู้ เลชาแวมไพร์ที่สามารถปลอมตัวได้อย่างแนบเนียนเพื่อแฝงตัวเข้าไปในพื้นที่ต่างๆ อีเมม แวมไพร์ผู้มีความสามารถในการ teleport และมองเห็นอดีตและอนาคตอันใกล้ จากตัวอย่างที่เปิดเผยมาแล้ว จะเห็นว่าสมาชิกคนอื่นๆก็น่าจะมีบทบาทด้วยเช่นกัน เราจะใช้ความสามารถพิเศษนี้เพื่อตามหาเบาะแสสืบสวนคดี เช่นการสะกดจิต สัมผัสพิเศษ ทุกเบาะแสล้วนมีผลต่อเนื้อเรื่อง ในตัวอย่างนี้กาเล็บใช้พลังสะกดจิตเพื่อเข้าไปในสถานที่เกิดเหตุ ใครที่เคยเล่น Heavy Rain หรือเกม Detroit Become Human คงจะคุ้นเคยกับระบบการตามหาเบาะแสแบบนี้ ยิ่งเราหาละเอียดเท่าไหร่ ก็จะมีผลกับเนื้อเรื่องในอนาคตมากขึ้น จะมีทางเลือกที่ดีๆมากขึ้นด้วย แต่ว่าการบุกเข้ามาซึ่งๆหน้าของกาเล็บแบบนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบที่ไม่ดี อาจจะเจอกับตำรวจที่ได้สติแล้วก็เกิดการปะทะกันได้ด้วย อย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะครับ ซึ่งทางเลือกเป็นการจำกัดเวลา นอกจากนี้เราสามารถพัฒนาทักษะต่างๆ เพื่อช่วยให้มีทางเลือกมากขึ้นทั้งการต่อสู้ การพูดคุยเจรจา พลังจิตสัมผัส หรือการปลดล็อกรหัสต่างๆ เพื่อทำให้การสืบคดีของเรามีทางเลือกหลากหลายมากขึ้น จะรอบเร้น แฝงกาย หรือสะกดจิตให้ตำรวจยิงกันเองก็ได้ แต่ทุกครั้งที่ใช้พลัง ความกระหายเลือดของเราจะเพิ่มขึ้น เมื่อเพิ่มถึงขีดจำกัดเราจะขาดสติและต้องดูดเลือดจากมนุษย์ ซึ่งจะส่งผลยังไงก็ต้องติดตามกันดูนะครับ Vampire Masquarade Swansong จะวางจำหน่ายวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ บนเครื่อง พี ซี PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox และ Nintendo Switch หลายปีแล้วที่เกม Diablo Immortal ประกาศเปิดตัว แต่ก็ยังไม่มีวี่แววให้เล่นจริงสักที ในที่สุดการรอคอยก็สิ้นสุดนะครับ เมื่อเกมจะเปิดให้บริการในวันที่ สอง มิถุนายนนี้ ที่สำคัญคือสามารถเล่นบน พี ซี ได้ด้วย และเป็นระบบ cross platform ผู้เล่นทุกระบบสามารถมาเจอกันได้หมดทั้ง Android iOS และ พี ซี เพื่อร่วมปาร์ตี้การลุยดันเจียน และมีระบบ พี วี พี เพื่อเอารางวัลประจำสัปดาห์ด้วย โดยมี หก อาชีพได้แก่ Crusader Wizard Monk Necromancer Demon Hunter และ Barbarian ทุกอาชีพมี สอง เพศให้เลือก นอกจากนี้เกมยังมีฉากสวยงาม เพิ่มเติมมาจากใน Closed Beta เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาคนี้จะเป็น ห้า ปีให้หลังจากเหตุการณ์ในภาค Diablo สอง ที่ World Stone ถูกทำลาย ระบบ Paragon Level จาก Diablo สาม ก็ถูกเอามาพัฒนาต่อยอด ให้มีความหลากหลายในการอัพมากขึ้น และผู้เล่นใหม่จะได้รับ buff จาก Paragon Level มากขึ้น เพื่อให้เล่นได้ทัดเทียมกับผู้เล่นเก่าเร็วขึ้นนะครับ และมีการเล่นแบบ โมบ้า แบ่งผู้เล่นสองฝ่ายให้แข่งกัน โดยผู้เล่นที่มีคะแนนสูงสุดจะได้เป็นบอส ให้ผู้เล่นอีก สามสิบ คนมารุมต่อสู้เพื่อเอาของรางวัลประจำสัปดาห์ Diablo Immortal พร้อมให้เล่นแล้ววันที่ สอง มิถุนายนนี้ บนระบบ พี ซี Android และ iOS Trek to Yomi เป็นเกมเล็กๆ แต่ได้รับความสนใจอย่างมาก เมื่อเปิดตัวในงาน อี ทรี เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา เป็นเรื่องราวของซามูไรนามว่าฮิโรกิ ที่ออกเดินทางล้างแค้น คนที่พลัดพรากครอบครัวของเขาไปทั่วญี่ปุ่น โดยทำเป็นภาพขาวดำ มุมมองด้านข้าง ตามสไตล์ของหนังซามูไรญี่ปุ่นยุค หกสิบ ผมมาภาพตัวอย่างจากภาพยนตร์เรื่องหนึ่งให้ดู อารมณ์คล้ายๆกันเลยนะ เกมนี้มีราคาประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ ราคาใน Steam ช่วง Pre-order คือ สามร้อยห้าสิบ บาท ผู้ผลิตบอกว่าในเกมนี้ นอกจากการต่อสู้เรายังได้สะสมไอเทมต่างๆ เพื่อพัฒนาความสามารถของฮิโรกิด้วย Trek to Yomi จะวางจำหน่ายวันที่ หก พฤษภาคมนี้ บนเครื่อง พี ซี PlayStation โฟร์ PlayStation ไฟว์ และ Xbox
Yeah, Hackett's Quarry forever!
I just want to get you guys safely out of Dodge before the sun goes down. Damn it! I thought I told you kids to check everything.
Look, it's not that big of a deal, okay? We'll just spend one more night here.
No! No! Just stop. Let me think. Okay. Make sure that everybody is inside the lodge for tonight. Lock the doors. No one in, no one out. No one. Got it? I'll be back first thing in the morning and we'll get you all on the road.
ผมปิดท้ายด้วยเกมนี้ The Quarry เกม Horror Survival จากค่าย Supermassive Games ที่เคยมีผลงานเขย่าขวัญมากมาย Until Dawn Little Hope Man of Medan และ House of Ashes พี่เลี้ยง เจ็ด คนที่บังเอิญติดอยู่ในค่าย มีเหตุจำเป็นทำให้ต้องค้างคืนอยู่อีกหนึ่งคืน หลังจากที่ค่ายเลิกแล้ว มันอาจจะเป็นหนึ่งคืนที่ดูธรรมดา แต่หารู้ไม่ว่าพวกเราทั้งเจ็ดไม่ได้อยู่ในป่านี้ตามลำพัง และคืนเขย่าขวัญนี้อาจไม่มีใครรอดไปถึงเช้า เราจะเป็นตัวละครทั้งเจ็ดตามช่วงเวลาต่างๆ จะสำรวจเพื่อหาเบาะแสที่อาจจะทำให้อยู่รอดได้นานขึ้น แต่ว่าการสำรวจนี้ก็อาจจะพาเราไปเจออันตรายถึงชีวิต ทุกการตัดสินใจ ทุกการกระทำ ทุกทางเลือก ล้วนมีผลต่อเนื้อเรื่องทั้งสิ้น โดยจะมีฉากจบมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหก แบบ ผู้เล่นสามารถมีประสบการณ์ร่วมกันได้มากสุดถึง แปด คน ซึ่งเป็นฟังก์ชันใหม่ล่าสุดเลย โดยที่ผู้เล่น หนึ่ง คนจะเป็น host และผู้เล่นที่เหลือจะคอยรับหน้าที่ในการตัดสินใจเมื่อมี Quick Time Event เกิดขึ้น ทุกคนจะรอดไปได้หรือไม่ คุณเท่านั้นเป็นคนตัดสินใจ The Quarry วางจำหน่ายวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ บน พี ซี PlayStation สี่ PlayStation ห้า และ Xbox ในช่วงสุดท้ายนี้
Hey!
ผมให้เพื่อนๆชมตัวอย่าง gameplay กันยาวๆ
Hey, are you okay?
ห้า นาทีเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด ไลค์กด Subscribe จะ
I'll be right back. I'm gonna get some help.
ได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
Max! Max, get over here!
What's going on?
There's somebody in the bunker. I think they might be stuck.
Stuck? Is it Mister Hackett?
I, I don't know. Just bring some tools so we can break the lock. Hey, I'm back. We're gonna get you out of there.
Hey.
Hey. Wait, what, what are these?
I don't know, you just said tools.
Why didn't you just bring... Look, there's someone in there.
Um, I'm not seeing anyone.
What? No, look.
I'm looking, I am.
<sighs> Let me see. There, there was definitely someone there.
Okay, okay, so... You sure?
Yeah, I saw it online.
Damn. You need a hand?
Yeah.
You've seen The Evil Dead, right?
Hello?
You know? Let's just get to the motel. We can come back here first thing in the morning. We can check everything out, but... I mean, you must be exhausted. I know I am. I think our imagination...
Max? Max!
His blood. Help. I think I'm bleeding a lot.
Is it a black magic spell you put me under? This miracle moment, never let it end. Every little movement.